พื้นที่ที่น่าเป็นห่วงก็คือที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับมีน้ำเอ่อล้นออกจากถ้ำแม่อุสุส่งผลให้บ้านเรือนของประชาชนถูกน้ำท่วมชาวบ้านต้องหนีไปอยู่บนหลังคาเช่นเดียวกันครับ เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 โดยกองร้อยทหารพรานที่ 3505 เข้าช่วยเหลือชาวบ้านบริเวณหน้าถ้ำแม่อุสุบ้านทีนโคะหมู่ 4 ตำบลแม่อุสุอำเภอท่าสองยางที่บ้านถูกน้ำท่วมสูงต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วก็ผูกเชือกดึงตัวฝ่าน้ำเชี่ยวออกมาอย่างที่ปลอดภัย จุดนี้นะครับบ้านเรือนของชาวบ้านถูกน้ำท่วมเสียหายประมาณ 40 หลังคาเรือน นอกจากนี้ยังร่วมกับครูโรงเรียนแม่ออกผารูหมู่ 3 ตำบลแม่ละอำเภอท่าสองยางนำเรือหางยาวประจำหมู่บ้านอำนวยความสะดวกรับส่งประชาชนและนักเรียนในพื้นที่บริเวณฝายน้ำล้นบ้านแม่ออกผารูหมู่ 3 เพื่อให้ความปลอดภัยและลดอันตรายจากกระแสน้ำที่เอ่อล้น ส่วนที่ชายแดนแม่สอดเชิงสะพานมิตรภาพไทยพม่าจุดตลาดริมเมยจุดบ้านท่าอาจจุดบ้านวังตะเคียนจุดบ้านห้วยม่วงอำเภอแม่สอดบ้านวาเล่บ้านช่องแคบบ้านมอเกอร์ไทยอำเภอพบพระ น้ำเมยเอ่อท่วมอย่างหนักนะครับสูงเกิน 2 เมตรเจ้าหน้าที่ต้องเร่งทำงานอย่างหนักเอาเรือไปขนคนขนของออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันพบว่ามีรถยนต์เป็น10 คันครับที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันเสียหายครับ